เหรอ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปเนาะ
โอเค
ไปอ่ะ
ครับ
วันนี้
วันนี้เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของ
แบรนด์
Versace น้ำหอม Versace ที่มาร่วมงาน Central Beauty Awards สองพันยี่สิบห้า ครับ
ในการรับรางวัลด้วย
ใช่ครับใช่ก็มีโอกาสได้รับรางวัลเป็น Best Fragrance Everyday ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับ
กลิ่นกลิ่นที่ปอนต้องแนะนำเลย Everyday ของ Versace
จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงน้ำหอม Versace ผมว่าชอบทุกกลิ่นแหละคือมันก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าตัวที่ใช้เป็นประจำของผมก็จะเป็นตัวอ่า Eros Energy ครับ
ยังไงคะเหมาะกับเหมาะกับคุณที่อย่างไรคะ
อ๋อคุณพียังไงล่ะครับ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะมีความออก woody citrus หน่อยๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะแบบออกไปทำงานอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอยากแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อย่างเวลาเราเวลาเราฉีดนี่คนทักไหม
นี่ขายของ
มีคนทักครับผมอย่างแบบอ่าผมใช้เนี่ยผมไปตัดผมก็มีก็ช่างตัดผมก็ทัก
ทักว่า
ทักว่าหอมจังเลย
เออหรือว่าอ๋อคุณทีใช้อะไรคะอย่างงี้
นะ แล้วคุณทีใช้อะไรครับ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นฝากฝากแบรนด์
ครับผมยังไงก็อยากจะฝาก Versace Eros Energy ด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำก็สามารถใช้ได้ทุกคนนอกจากตัว Versace Eros Energy เนี่ยก็จะมีอีกหลายกลิ่นมีกลิ่นของผู้หญิงด้วยที่เป็นตัว Dylan Purple ก็แนะนำครับ
อ่าอ่ะพี่ขอย้อนไป
ได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ
ขอ ขอย้อนไป outing อีกนิดอีกนิดนึงได้ไหมวันนั้นพูดถึงแต่เซเลอร์มูน
ได้เลยครับได้เลย เซเลอร์มูนครับ
วันนี้อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนบ้างได้ไหม
อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนได้ครับได้ ก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงวันแต่งตัววันนั้นก็ คือคิดไว้หลายแบบว่าจะแต่งเป็นอะไรดีแต่ว่าเตรียมไม่ทันเพราะว่าช่วงนั้นก็มีทำงานเยอะแล้วก็ถ่ายคุณพีด้วยคิดไม่ทันตอนแรกคือที่คิดไว้อะอยากแต่งเป็นแบบ ตัวในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า เรียกว่าอะไรนะ พวกจูจูตสึไคเซ็นอะไรพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับใช่แต่ว่าไม่ทันเตรียมไม่ทันก็เลยต้องแต่งเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแค่หน้ากาก
อ่าเออแล้ว
ใช่ ครับ
เมื่อไหร่จะเห็นรูปสไปเดอร์แมนคู่เซเลอร์มูนนะคะ
ผมเห็นแล้วว่าทุกคนแบบถามกันเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่
ครบรอบห้าปีใช่
ครบรอบห้าปีใช่ครับผมก็เห็นทุกคนเฝ้ารอชุดเซเลอร์มูนครับผมก็
เป็นของขวัญ
ลุ้นต่อไปครับผมแต่ว่าเดี๋ยวสักวันนึงจะปล่อยมาให้เห็นครับ
<laughs> อ่ะยังไงเป็นสำหรับความสัมพันธ์ห้าปีของเรา
ครับผมเอาจริงๆแล้วดีใจมากๆนะเพราะว่าคือ ตกใจมากเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยคือกลับไปนั่งย้อนดูคืออย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปออกงานนะเราใส่ชุดสีม่วงใช่ไหมก็ มีคนเอามาเทียบกันว่าเราเคยใส่ชุดนี้แล้วเมื่อห้าปีก่อนก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆครับผมก็เป็นความประทับใจทั้งทาง partner ของผมแล้วก็แฟนๆทุกคนมากๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับใครที่อยู่มานานแล้วหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
โต
ใช่
วินเคยบอก
ขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนาะเราทั้งตัวเราเองทั้งแฟนคลับเอง
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเมื่อเช้าผมเห็นที่ที่ภูวินลงที่เป็นแบบ อ่าวิดีโอแบบรวมพลสมัยเมื่อน่าจะสามสี่ปีก่อนก็โอ้โหเราสองคนก็โตขึ้นเยอะนะเนี่ยอะไรแบบนี้
ก่อน
แฟนคลับมันเป็นแรงผลักดันให้ปอน
จริงๆแล้วผมคุยกับภูวินตลอดเลยครับแบบในในมุมมองของแฟนคลับเวลาเขาโพสต์ถึงเราหรือเวลาเขาพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วผมรู้สึกแบบดีใจมากๆนะที่มีแบบแฟนๆคอย support คือเราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนเลยว่าแบบวันไหนที่เขาเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเขาแบบเจอพวกเราหรือว่าเห็นรูปพวกเราแล้วเขามีความสุขก็ผมก็จะพยายามอัปเดตโซเชียลบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
อืมภูวินเคยบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
ครับ
ห้าปีผ่านไปแล้วยังไงคะ
จริงๆแล้วก็โอ้โฮผ่านไปเร็วมากก็อย่างที่คุณวินบอกเลยคือมันก็อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับผมใช่
อืม แต่แล้วเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วชีวิตเนี้ยผมไม่เคยคบกับใครเกินห้าปีนะ
เออจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ไหม
ใช่ครับ เป็นความสัมพันธ์มากครับก็ก็เป็นอย่างงี้ไปต่อไปเป็นความสุขมากๆครับ
มันเริ่มมีแบบว่าคำจำกัดความสำหรับตรงนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เริ่มให้คำจำกัดความสำหรับตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
จริงๆก็ก็ให้ได้นะเพราะว่าคืออ่าอย่างที่อ่าถ้าเกิดภูวินเคยสัมภาษณ์เนี่ยในรายการภูวินจะเคยบอกว่าเหมือนกับเราต้องแบบทำความรู้จักกันเรื่อยๆคือมันเริ่มจากการที่เราแบบทำงานกันมาก่อนเลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้คุยกันในเรื่องชีวิตประจำวันแต่พอวันเวลามันผ่านไปเราก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างเยอะครับผมจนแบบวันนี้ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนคือดีมากๆจริงๆอันนี้ก็พูดตรงๆครับผมใช่
แล้วแล้วปอนจะให้ยังไงคุยบอกว่าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออ เออนั่นแหละ
ไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
เออเราเราเรามีคำจำกัดความแบบเขาไหมสำหรับเราเรา
แล้วปอนอ่ะแล้วปอนอ่ะ
ผมก็คิดเหมือนกันครับ
มองว่า เหมือนกัน
คิดเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกอะแม่กับคุณยายมาแบบเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยผมยังเจอน้อยกว่าภูวินเลยอะถ้าพูดตรงๆใช่ครับใช่ๆแล้วก็อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วก็ดีใจครับผมที่มีภูวินเป็น partner เพราะว่าก็ในห้าปีที่ผ่านมาเราสองคนก็ช่วยกันแล้วก็จับมือกันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
เขามีความ support
จริงๆแล้วอ่ะภูวินอ่ะ support ผมดีมากๆเลยถ้าเกิดพูดตรงๆคือมันจะเป็นในมุมที่ไม่ค่อยมีใครรู้แล้วกันเพราะว่าเราสองคนไม่ใช่สายแบบเล่นโซเชียลหรือว่าแบบประทาน moment เยอะมากอย่างที่ทุกคนชอบแซวกันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือภูวินจะคอยแบบ support แล้วก็นึกถึงผมตลอดเวลาครับ
มัน
ใช่
มันเลยมีวิดีโอที่เผยแพร่ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่คืออย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แบบเบื้องหน้าอาจจะไม่ค่อยลงหรือแบบอยู่ไกลกันแต่ว่าเบื้องหลังก็อย่างที่คนเห็นแหละครับ
มันต้องมีการเรียกร้องอะไรไหมคะเพื่อที่ได้แบบว่าเห็นอะไรตรงนี้บ้าง
จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็น magic บางอย่างสำหรับสำหรับคุณพีเหมือนกันเพราะว่าอยากให้ทุกคนรอดูคุณพีเพราะว่าคุณพีก็ค่อนข้างที่จะหวานผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบรอคอย
คุณมีหวานกว่า
อยากอยากเก็บไว้ที่เดียวอะครับอยากเก็บไว้ที่เดียวใช่
อยากให้ปอนเล่า magic ของการที่มีทีมในชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ เป็น partner ที่แบบที่เราแคร์มากๆนะเพราะว่าอย่างสมมติเวลาเราไปทำงานด้วยกันหรือว่าแบบแม้กระทั่งงานเดี่ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราจะพูดถึงภูวินมันก็มันคือเรื่องของการให้เกียรติกันด้วยครับนอกจากการที่เราจะ take care กันแล้วกันผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำงานด้วยกันเป็น partner เนี่ยมันต้องแบบมันต้องเห็นตรงกันแล้วก็จับมือเดินไปพร้อมกันนะครับ
แล้วความเห็นตรงกันสำหรับปอนคืออะไร
อะไรนะครับ ผมว่าผมว่าเป็นในเรื่อง goal ความฝันแล้วก็เป้าหมายแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างภูวินก็เป็นเป็นสายศิลปินเหมือนกันคือภูวินน่ะตั้งใจกับเรื่องการร้องเพลงมากๆใช่ก็เราก็เป็นสายแบบศิลปินที่เป็นแบบเป็นบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองแบบเติบโตไปพร้อมกัน แบบคือสามารถแยกกันทำงานแบบเติบโตได้แบบก็ดีทั้งคู่แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันก็ดียิ่งกว่าไปเรื่อยๆครับผม
เหมือนเราสัมภาษณ์เรื่องชีวิตครอบครัวเหมือนกัน
จริงๆก็อยากอยากมีโอกาสได้พูดเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดใช่ครับใช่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 เพราะว่าผมก็เห็นว่า
อ่า เออพูดเลยพูดเลยดิ
อะไรนะครับ
พูดถึงเขาหน่อย
ก็พูดอยู่
พี่พูดถึงอยู่พี่
พูดอยู่พูดอยู่
เออ
ถ้าสัมภาษณ์คู่จะเป็น moment แบบนี้ด้วยไหมคือเราจะพูดแบบนี้ด้วย
จริงๆแล้วคือเราสองคนจะไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะครับผมคือมันก็ เราจะไม่ค่อยชมกันละกันละกันแต่เหมือนกับว่าเราก็จะรู้กันเนี้ยคือสมมติถ้าเกิดคุณอยู่ด้วยอย่างเงี้ยผมก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่วันนี้เขาไม่อยู่แล้วเราอยากบอกหรือขอบคุณอะไรเขาบ้าง
ก็ก็อยากจะขอบคุณละกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรกก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ทำงานด้วยกันมาห้าปีก็อยากจะขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมจะบอกตัวเองเสมอเลยว่าแบบถ้าเกิด วันนั้นอ่ะผมไม่ไม่ได้พูดเป็น partner ผมอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้ครับผมคือเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกทำเส้นทางนี้หรือว่าเราไม่ได้แบบ เลือก partner คนนี้หรือเขาไม่ได้เลือกเราผมว่าผมก็คงไม่ได้แบบเติบโตมีคนรู้จักมีคนให้ความสนใจแบบนี้ครับ
อ่า
แต่อย่างความเติบโตของปอนเนี่ยอย่างปีนี้เราเห็นความชายของปอนมาก
ครับ
หลายๆด้าน
อะไรอย่างเงี้ยเออเราเออรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ มันมันเร็วมากไปเหมือนกันเพราะว่า อ่าปีนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ค่อนข้างเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นตัวที่แบบ ทำให้พวกเราพัฒนาขึ้นมันเป็นในเรื่องของการที่เราไม่หยุดดูแลตัวเองแล้วกันครับใช่ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบทำงานในสายอะไรก็แต่ถ้าเกิดแบบ ดูแลตัวเองแล้วแบบเข้มแข็งไว้อะผมว่าทุกอย่างออกมาดีแน่นอน
อืมอ่าแสดงว่าวันนี้แฟนๆก็จะได้เห็นรูปนั้นแล้วนะ
วันนี้เหรอครับ เอาเอาจริงๆอ่ะเราเราเรา
เป็นของขวัญเป็นของขวัญ
เราเราเรามีเรามีรูปรูปรูปคู่กันหรือแบบรูปแอบถ่ายก็ก็เยอะแต่ว่าอยากปล่อยแบบ moment พิเศษไงแบบใน fan con อาจจะได้เจอเห็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ่าแต่วันนี้ก็พิเศษไงวันนี้ก็พิเศษ
มีพิเศษเหรอ รอดีกว่ารอดีกว่า รอดีกว่ารอดีกว่า
อ่าอ่ะพูดถึงพระเอก
รอดีกว่า
เอ็ม วี ของเรา
เพลง เอ็ม วี ใช่ไหมครับอ๋อใช่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นเพลง เอ็ม วี ของน้องๆเฟลิสครับผมเพลงอาบาคาดาบาก็ดีใจมากๆเพราะว่าอ่าน้องๆเลือกเราก็เป็นเป็นพี่พระเอกแล้วคือเคยมีโอกาสเล่น เอ็ม วี ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปีก่อนช่วงนี้เหมือนกันที่เล่น เอ็ม วี ของพี่ส้มมาลีก็ปีหนึ่งผ่านไปก็ได้กลับมาเล่นอีกก็ดีใจมากๆครับ
อันนี้ถามน้องๆเขาไหมเขาเลือกเราเพราะอะไรเพราะแบบเราหล่อเพราะว่า เอ็ม วี เรานั่งหล่ออย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้เลยครับเอาจริงๆแล้วแบบไม่แน่ว่าอาจจะเลือกจากเบื้องบนก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับคุณสถาพรอาจจะเป็นคนเลือกเองก็ได้อะไรอย่างนี้ขอบคุณ
เออเล่นเล่นยากไหมในการที่แบบต้องหล่อตลอดเวลาใน เอ็ม วี นั้นน่ะ
โห อ๋อคือจะบอกสมมติถ้าบอกว่าว่าเล่นไม่ยากเลยครับมันจะดูหลงไป
พูดได้พูดได้ลองเอาคุณทีมาสวมแล้วเราพูดได้เลย
ก็เอาจริงๆผมว่ามันจะมีความท้าทายอีกแบบมากกว่าเพราะว่าอย่างปกติคือ ผมว่ามันเป็นการรับบทที่แตกต่างไปไงอะอย่างปกติเราทำงานกับกับ partner แล้วล่าสุดเราทำงานที่เป็นแบบเล่นกับเพื่อนเพื่อนพี่ๆมิดเดย์ใช่ไหมแล้วนี่พอได้มาเล่น เอ็ม วี ก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเรียกว่าได้เติบโตได้แบบได้ลองทำหลายๆแบบ
อืม ได้เต้นทำ
ใช่
challenge ของเพลงน้องๆบ้างยังเต้น
เฮ้ยทำแล้วนี่เราไม่เห็นกันนะเนี่ยเพิ่งปล่อยโอ้โหเนี่ยเราไม่ได้ดูเลยอ่ะเห็นไหม
เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว แต่พี่ดูพี่
พี่ดูใช่ไหมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หล่อมาก
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปกดไลค์ให้ด้วยนะ
อันนี้เต้นแบบเต้นเป็นปอหรือว่าเต้นเป็นคุณที
เต้นเต้นเหรอครับโอ้โห
เต้นเป็นปอหรือเต้นเป็นคุณทีอันนั้นน่ะ
ชุดยังไม่พร้อมเลยอ่ะคือใช่
เออ เออ
พี่อยากเห็นอีกทีนึงได้ไหมอ่ะถ้างั้นน่ะพี่ไม่เห็นพี่อยากเห็นตรงนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ แล้วเต้นปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้ครับ ใช่ครับใช่ก็
เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ